สวัสดีครับ วันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมแล้วครับ ธรรมกะประกาศว่าผมอาจจะอัดวันโน้นอัดวันนี้มันไม่ตามเวลานะครับไม่ตามวันไม่ตามอะไร ก็ ขอขอให้ชอบกันทุกคลิปนะครับ ขอให้ให้กำลังใจกันทุกคลิปนะครับ เออถึงจะอยู่จะน้อยของ subscribe กันน้อยแต่ผมก็อยากทำต่อไปนะครับ เออก็ช่วยกันให้กำลังใจกันด้วย นะครับ กับทุกๆคลิปนะครับ นะ ผม ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขนะแต่ว่าไม่ผมอาจจะไม่ดีอะไรบ้างอะไรนะ ผมขอโทษด้วยทำไมผมไม่ดีอ่ะแบบมันช็อตอะไรอย่างนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อให้กำลังใจผมต่อไปทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ สวัสดีขอบคุณค่ะ